ฮะ แล้วแล้วเต็มโมอยู่ เรียน เค้นห่างเนาะค่ะ เค้นเขมรเพิ่นเฮ็ดงาน ห่างเนาะ เราหูจักอยู่ได้ว่ามันดังแอดแอด บอกก็บอกมันอยู่หันแล้วว่ามันดังแอดแอด แต่แล้วก็โบเซยนะ บอกมันว่าดังแบบนี้แสดงว่านอนนอน
ตะกี้มันอยู่ต่ำๆเนี่ย
อย่าไปกดคืนไหมล่ะ
ก็รู้เรื่อง
จากที่เคียนยกบ่ได้นะคะยังไม่สิได้บ่
แค่นี้กดขึ้นไปเลย มันไม่ลงหรอก เดี๋ยวติด
โซ่ร่องมันยังยาวจ้ะ ไม่ได้ไม่รู้ เดี๋ยวลองก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็น
ลองลงก่อน
ติดไปล็อกให้หนามันได้แบบ เดินไป อ๋อ เดี๋ยว ไม่เอา นี่ก็มี
<laughs> อุตส่าห์วิ่งเนาะ
ไม่หรอกก็ปล่อยไว้นี่ไงมัน
เจ็บตัดเลย
ยก มันไม่รุดหรอก ยก
ปาโทเอ้ย
ลงลงมั่ง
ฮะ
ขึ้นไป
ฮะ อะไรอ่ะ
ขอให้มันพ้นปากหลุมเนี่ยมันไม่ กดออกมาเพื่อนไปเท เนี่ย
พอแล้วหามลูกอีก ไปเฮ็ดไปได้ปะ
เอาไปเทมันขึ้นไปอีกได้
ปะโถเอ้ย แค่นี้ก็จบแล้วพ่อคุณ
แต่มัน ขึ้นได้มันลงไม่ได้ ความโง่
เออก็มาเอามาลงอีกเทแล้วก็เอาไอ้นั่นมาลงอีกก็เทใส่ก็ยกไปเหมือนเดิมนี่แหละให้มันเสร็จไปแพ้ๆไปแล้วก็จบพัก
ยังไงลงยังไง
ฮะ
ลงไม่ได้
มันขึ้นแล้วมันลงไม่ได้
ลงไม่ได้ก็พอ ลง เอานั่นเทก่อน
มันบ่เต็มแพ้
พอเต็มก็บ่ต้องเอาเลยนะคือว่ามัน
ไม่ต้องเทเลยมัน
แล้วเสานี่มันเช็คเครื่องบ่ได้
ไม่ต้องเทเลย เอาออกมาวางตัวที่ไหนก็ได้แล้วให้พี่กุ๊กยกไป
มันได้ น่าจะได้ห้าต้นนั่นน่ะ
เทครึ่งแพก็ได้ไปเสียดายปูน มันงานเข้าเหลืออีกในหม้อเนี่ยพี่กุ๊ก เพราะว่ามันขึ้นแล้วมันลงไม่ได้เคนตอนนั้นอ่ะ ถ้าไม่เท ใส่แพมันก็เสียดาย
เดี๋ยวเอารถคิ้วแล้วก็ลง แล้วก็เที่ยวมาแล้วก็
ก็ต้องอย่างนั้นแหละ
มันคิดอะไรไม่เป็นสักอย่างเลยนะ
ไม่ต้องยกตู้ เอาไว้เพื่ออีกโม่นึง เอาลงมาเทเลย ตั้น ให้ยกแค่นั้นแล้วพอเดี๋ยวเพื่อไว้ยกอีกหน่อย
แล้วอันนี้จะ
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวปุ๊บมันยังอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวเขาว่าจะตัดเลย
ต่อลง ลงไม่ได้
เอาดิ ถึงไหม
ถึงดอกมั้ง รอบนี้
มันลึกเหมือนกันนะ ถึงเลยแหละ วิ่งเลย
ก็เลยเมื่อพักผ่อนกูก็เลยบ่ได้พักผ่อน
พักผ่อน
เอามื้อนี้มัน
มื้อนี้วันเสาร์พอว่ามันวันอาทิตย์
เอาใช่
ยามปากยามปากเว้า
ดอกไม้ เพราะว่าเมื่อกี้
เออ เยี่ยมเลยครับ มันอ่านว่าจังไหนวะนี่ <laughs> นี่ อันมอง500 <laughs> มอง500นี่มันอ่านว่าจังไหนนี่
โดมินิเตอร์500
<laughs> นี่นะ
ฮีโน่โดมินิเตอร์ ฮะ ลงแล้ว
ลงแล้ว
โอ้
เออลงแล้ว มันหนักเดี๋ยวรอก่อนเอาไว้นี่ก่อน
โอ้ย
ลงแล้ว ยังไงวะยังไงวะ
ทางนี้แหละ ทางนี้แหละ เออ สรุปมันไม่ได้เป็นอะไร
เลย
มัน สรุปมันไม่ได้เป็นอะไร เป็นที่คนนะ
นั่นนั่นนั่น
นั่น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 
เนี่ย
เป็นละ
นั่นนั่นนั่น
มันเดี๋ยวจะพูดอะไรให้ฟัง
เฮ้ยเสียแล้วนะ
เบิดแล้ว
ลงได้เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันอยู่ที่คอคนขั้นเทพเขาเรียกนะ เคยดูไหมช่อง34นะคอคนขั้นเทพ
เลย
ไม่เกือบ มันวิ่งไม่ได้ลงเลย เออก็หมุนนี่ก็
เออ
เข้า
ว่าเท่เท่
เย็น
บ้า <laughs> ก็ตกใจ
อ่า เนี่ย หัว
เวลาฝนตกเอาเนี่ยไปเก็บก่อน เก็บไปเก็บก่อน โดนต้นไปได้เป็นวัด
นอนผมไม่ได้มันอยากนอน นอนนอนนอนมันลอง
นี่ต้องเปลี่ยนแม็ก
เออเปลี่ยนเลย
ทำนี้เปลี่ยน
แต่มัน
พัง
ที่มันเสียงแก๊กแก๊กแก๊ก
เออ
สองวันนั่นสองวันวันนึงเนี่ย
ถ้าได้ยินเสียงไม่ดีอ่ะ ต้องไปบอกเจ๊
เออไปเรา เก็บเลยพี่บุ๊ก รถอ่ะ
ไปแยกย้าย
แกมาดัน
แยกย้าย
ดันหินทราย อ้าวไม่ดันเขาจะเทไหมนี่ เทเสร็จไม่พอเลยจอดเลย จอด
ให้เคนมันแห้งก่อนแล้วค่อยทำ ตอนเย็นค่อยเทก็ได้ ให้เคนมันแห้งก่อนเดี๋ยวค่อยทำเผื่อมันเสียอีก สองคลิป
พี่รถที่ออก
ไปพี่น้อง แต่คลิปนี้ก็เบิดละค่ะ
สรุปแล้วเปลี่ยนใส่ได้แล้ว
สรุปแล้วก็เคียนย่านรถ เคียนกับย่านรถเฮียบ เฮียบกับย่านรถเคียน เรียบร้อยค่ะพี่น้อง เป็นนั้นว่า เสร็จสิ้นค่ะ คลิปนี้เนาะ ภารกิจนี้สำเร็จนะคะ ขออำลาไป ด้วยภาพ รถหกล้อแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็
ไปสิไปตัดกล้วยได้พี่น้องเอิ้นมันมา พี่เอิ้นกวางมาสิไปตัดกล้วย
ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ